ครั้งแรก ว้าว
โอ้โห เฮ้ยเรือไปยังวะ
เออเรียกสิ
เนื้อ มองหน้าหลัง ทุเรศทุลังร่มรำ
กูไม่มั่นใจตัวเอง
โอ้โห เมืองกรุงรุ่งเรืองเรืองอาราม ผู้คน ล้นหลามมากล้น
อืม
จะข้ามถนน ก็แดดมันร้อนไม่ถูกจราจรขับไล่ เขาบอกให้ข้ามทางมาลาย
ไม่มี
แล้วไอ้มาลายมันอยู่ไหนกันเล่า
กูเห็นแต่หมา
เดินหามาจะเล่าเหงื่อหล่น โอแม่ตาคมถ้าด่าผมไม่ควายเดินเหินไม่เคย ผู้คน โอ้โห
กูว่านี่กรุงเทพ
มันใหญ่โตจังเพื่อน
นี่แหละกูว่ากูเคยเข้ามา กรุงเทพชัดเลยคนเยอะไหม
โอ้โห
อะไร
รถ ทำไมรถมันเร็วจังวะ
โอ้ยังฟิวนะ
โอ้ โห
อืม
ระวัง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 
โอ้ยเฮียไม่มีหลังด้วย
ระวัง มีเวทีจอเดียว
เฮ้ย มึงคิดว่าจะเจออีกครั้งนะ
โอ้โหเฮ้ย
ยาก ยังไงก็ยาก
มันใหญ่โตขนาดนี้จะตามหายังไงอยู่เนี่ย
เพราะกรุงเทพมันกว้างขวางแต่มึงไม่ต้องกลัวมึงมากับกูมึงมาถูกคนแล้ว
โอ้โห เฮ้ยจริงหรือเปล่าเพื่อน
กูมีแผนที่กรุงเทพ
เฮ้ย มึงไม่ได้มีแผนที่กรุงเทพ
กูรอบคอบ
เฮ้ยเฮ้ยไหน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 อยู่ไหนว่าแผนที่มึงอ่ะดีนะฉันมีเพื่อนอย่างไอ้ขอดเนี่ย
สบาย
มันเป็นคนที่รอบคอบไปไหนมาไหนมันไม่เคยพาฉันหลงหรอกเออมึงต้องอย่างนี้ เพื่อนมา เฮ้ย เฮ้ย
นี่คือแผนที่กรุงเทพ
เฮ้ยมันไม่ใช่นะเนี่ย
แม่มึงนี่มันเถียงกันแล้ว
เฮ้ย
มึงเคยมาเหรอ
กูไม่เคยแต่กูมันไม่ใช่นะเนี่ย
ใช่ ใช่ เนี่ยนี่ไงถ้าไปบ้านเราก็หมู่หนึ่งหมู่สองหมู่สามหมู่สี่หมู่ห้าหมู่หก
อ๋อ
แต่กรุงเทพก็เป็นเขต
อ๋อเป็นเขต
เขตหนึ่งเขตสองเขตสามเขตสี่เขตห้าเขตหก
เออ
เขตหนึ่งหรือจะเรียกอีกอย่างว่าเขตเอี่ยว
เออ มีไงวะ
อ่า
เฮ้ยไอ้นี่ไงมึงใหญ่ต่ำๆสูงๆเนี่ย
พื้นที่
อ๋อ เออเออ
อย่างกรุงเทพเนี่ยพื้นที่ราบต่ำ
เฮ้ย
แต่ถ้าเกิดไปพวกอีสานเนี่ยพื้นที่ราบสูง
อ๋อ และ
อ่ะ
ไอ้นี่เป็นเด็กไฮโลนะมึงเนี่ย
นี่อ่ะ หมู่หนึ่งหมู่สองหมู่สามเนี่ยกูว่าอีค้างคงไม่ได้ไป
เออ
เพราะว่าอีค้าง เป็นคนหัวสูงมันไม่อยู่หมู่ต่ำเนี่ย
เออใช่ใช่ไม่อยู่หรอกคนอย่างมันน้ำค้างอ่ะ
สี่ถ้าจะให้ดีนะอีกครั้งก็จะอยู่สี่ห้าหก
เฮ้ย
ถ้าเป็นไปได้ถ้าไม่เกินคาดว่าอีกครั้งก็อยู่หมู่บ้านนี้
หมู่บ้านไหนมึง
สิบเอ็ดไฮโซ
เฮ้ย มันเขียนที่เป็นไฮโล
เฮียเดี๋ยวเขียนผิด
เออ
มึงเชื่อกูดิ
เออ
เฮียอะไรวะมาไว
เออเศรษฐกิจจับหมา
นั่นแหละ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
อ่ะนี่ มีแผนที่อย่างเดียวไม่ได้
เออ
มันต้องมีจานดาว
เออเดี๋ยวกูถือเขามาให้มันมีจานยังไงวะ เออ
จานดาวเทียม
มีจานนี่เจออีกครั้งเลย
มันเจอไม่ได้
เออ
มันต้องมันมันต้องมีนี่ก่อนไมโครชิป
อ๋ออ๋อเออมันต้องมีครบ มันเหมือน จี พี เอส นะแม่ต้องมีครบนะเออเออเออ
เออ มันต้องมีไมโครชิปสามลูก
เออ ถ้ามีไมโคร เฮ้ย มีไมโครชิปสามลูก
อืม
หามาได้เลย
ยัง
เฮ้ย ยังไม่ได้อีกเนี่ย
มันขาดอุปกรณ์อันหนึ่ง
อ๋อเออ
เขาเรียกภาษาอังกฤษว่าฟอกหก
ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรนะ
ฟอกหก
แล้วภาษาไทยอ่ะ
ฝาข้อ
เฮ้ย
แน่
พอข้อเสร็จแล้ว
อุปกรณ์ครบ
ไปหาได้เลย
ยัง
เฮ้ย
ต้องตั้งเขาเรียกอะไรไมโครชิปไปที่หมู่สี่
เฮ้ย ตั้งยังไงวะมึงวะเออ
ต้องตั้งไมโครชิปไปสามลูกเนี่ยไปที่หมู่สี่ก่อนเลย
ไอ้สามลูกเนี่ยนะ
ไปที่หมู่สี่
เฮ้ย
ฝาข้อปั๊บ
เออเออเออเอา
คราวนี้เขย่า เพื่อให้ไมโครชิปทำปฏิกิริยากับจานดาวเทียมแล้วส่งแผนที่ไปที่นู่น
เฮ้ยมันมีอย่างนี้ด้วยเหรอกรุงเทพเนี่ยผมไม่ได้เคยมา
มึงพร้อมยัง
เออเออเออผมพร้อมแล้ว
อยากรู้ยังอีกครั้งอยู่ไหน
เออเออ
พร้อมไป
อ่า
ไอ้เหี้ยเสียงโคตรหวานเลย
เออว่ะ หวานเจี๊ยบเลยเอางี้งี้มีนี่มีมา
วางเลยวางเลยวางเลยวาง
มีมากูมีมา
มึง
มีมา
มึงว่าช้างอยู่ไหนอะ
ค้างอ่ะทุกอย่างน้ำค้าง อ่ะอ่ะ
มึงว่าช้างไหน
ร้อยเลย อยู่สี่
อยู่สี่
มันสี่แน่นอน
เดี๋ยวแป๊บ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ไม่ใช่
นี่มันไม่ใช่เหรอวะสี่นะเพื่อน
อีกครั้งน่าจะเดินทางมาแค่ถึงหมู่หนึ่งก่อน
อืม จะใช่หรือวะ
ใช่ไหมวะกูก็ไม่แน่ใจลูกมันหนัก
เออ เฮ้ย เอาอีกห้าสิบเลยอีกห้าสิบ
มึงว่าช้างอยู่ไหนอ่ะ
อีกครั้งอยู่นี่
เออ
หกเอียว นี่มันอยู่หกเอียว มันอยู่หกเอียว
มึงความคิดเห็นไม่ตรงกับกู
ทำไมมันอยู่หกเอียว
อีกครั้ง อีกครั้งคุณเข้ากรุงเทพกูว่าไม่เคยเดินทางไม่เกินหมู่สองหมู่สาม เชื่อกูดิ
เออมึงพูดยังไงดีวะ เออเอางี้งี้
อืม
สองสามใช่ไหม
อ่ะสองสามหนึ่งหนึ่งด้วยนะอ่ะ
สองสองสามหนึ่งเอามาสูงหมดเลย
เออ เอา
มาสูงหมดเลย
ทำอะไรทำอะไรอ่ะ
ยัดมาสูง
ยี่ยักษ์ยี่อะไรเขาเรียกโยกย้ายหมู่บ้าน
เออเออเออนั่นแหละ
เออมึงยักษ์อะไรที่ไหนตำรวจมา
เนี่ยใช่แล้ว
มึงโยกย้ายหมู่บ้านกูหนึ่งสองสามไปของมึงนะ
เออยกมาสูงโยกมาสูงหมดแล้ว เออ
กูโยกย้ายหมู่บ้านของมึงกลับมาที่ต่ำ
อ้าวอ่ากูอยากจะรู้จังเลยน้ำค้างมันอยู่สูง
นะ อยากรู้ไหมอีกครั้งอยู่หมู่ไหน สนใจไหม
เออเออเอา
สนใจไหม
ถามถามแม่เจริญสนใจไหม
สนใจไหม สนใจสนใจได้นะ ไม่ว่าอะไรจะบอกแล้วนะ
เฮ้ยเปิดอะไรเนี่ย
บอล จี พี เอส
อ๋อเออเออ
มึงพร้อมยัง
เออกูพร้อมแล้ว แบบนี้โผล่แล้วโผล่แล้วเรียกอ้าว
นี่แกให้โลแดงหมด
อ้าว อ้าว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
แล้ว แล้วหน้าดูนู่นมาเลย
ตำรวจมาไล่เลยไฮโล
เฮ้ยเอา อะไรของมึงเนี่ยเออ เออ อ้าวแล้วไหนน้องค้างไปไหนแล้วอ่ะ
ตำรวจมาซะก่อนเลย
โอ้
เฮ้ย
และตอนนั้นเป็นเวลาเดียวกับ น้ำค้างครับ นั่งสำล้อผ่านไปพอดีครับท่านผู้ชม
น้ำค้างนี่หว่าน้ำค้าง
เฮ้ยแล้ว มึงจะไปไหน
น้ำค้าง
มึงเห็นเป็นกูใช่ไหม
จำได้เออน้ำค้าง
แต่มึงจะเดินตามไปนี่มึงตามทันเหรอ
วิ่งเลย
เดี๋ยว วิ่งยังไงก็ไม่ทัน
จะทำไงแล้ว
มันนั่งมอไซค์ไป
โอ้โหจบเลย
ไม่ต้องห่วง ลุงยืมมอไซค์หน่อย
เฮ้ยมีเนี่ย
เอาได้ได้ได้
ลุงลุงยืมมอไซค์หน่อยนะ
เออ
เดี๋ยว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 ไป
เออ ว่ารุ่นอะไรของมึงวะเนี่ย รุ่นอะไรอ่ะ
ชอปเปอร์แฮนด์
โอ้โหกูขึ้นไปไงวะเนี่ย
นะนะมาเถอะมาแล้ว ขึ้นเลย
เฮ้ย
ไอ้คุณเดี๋ยวตามทาง
ขึ้น ขึ้นนะ กูก็ตก
อะไรที่เกิด
ไม่เก็บเข็มขัด
มึงลงมึงลงกันเลย มึงคิดอะไรกู
ไม่มี
มึงแน่ใจ
เข็มขัดกู
ไอ้คุณ
น้ำค้าง
ขึ้นมา
น้ำค้าง น้ำค้าง
ไอ้คุณลง มึงไม่คิดอะไรกูแน่นะ
ไม่คิด
มึงชายแท้ใช่ไหม
เอา เอากูเพื่อนมึงเนี่ยเตะบอลด้วยกันเนี่ย
มึงแน่ใจ
เออกูเป็นเพื่อนมึงนะเนี่ยเร็วๆเสียเวลาค้าง
กูนั่งหันหน้าอย่างนี้เลย
ไม่ได้
ขับแม่งนี่ที่กูระแวงมึงอะ
มันกลับอย่างนี้ได้ไงเนาะ
มึงขึ้นเบาๆสิ
เออเออเออ
มาไป
มึงเป็นอะไรเนี่ย
กูเก่งรอ
เดี๋ยวมึงไม่ต้องเก่งกูขึ้นหามึงแล้วเออเออ
เออ กุญแจไหนเปล่า นี่นี่
เฮ้ยกุญแจกุญแจมือมันแข็งหรืออ่อนวะ
กุญแจมอไซค์ก็เป็นแบบแข็งๆด้วย
เฮ้ยกูเจอมันอ่อนๆว่ะ
เฮ้ยอ่อนๆนะพวงกุญแจเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเริ่มแข็งแล้วเฮ้ยเริ่มแข็งเฮ้ยเริ่มแข็งแล้ว
เฮ้ยเออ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  เฮ้ยแล้วกุญแจมึงทำไมมัน
ไอ้แล้วไม่ใช่กุญแจไม่ใช่เดียว
เฮ้ยเฮ้ย
มึงเล่นเอะไรเนี่ย
โอ้ย
นี่เป่านี้
ถึงว่า
นี่ใช่ไหมรู้ไหม
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห กุญแจมือมันมันโล่งงี้วะ มันมันลุงลังยังวะเฮ้ย
พวงกุญแจ
โอ้โหมึงใช้ยี่ห้ออะไร
กูใช้หางกระรอกทำพวง
อ๋อเออใช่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 เฮ้ยหางรอบไม่ติดมือวะ
ใช่ไหม
ไม่ใช่วะขนอะไรวะ
นั่นขนกูแล้วล่ะ
ขนอะไรมึงเนี่ย
แจบ้าน
เออทิ้งไปไม่ใช่
แจตู้
ทิ้งไป
ใช่
ทิ้งไปเออ
พี่โยนที่
เออ ขอบคุณครับ
มึงไปยึดกระโปรงดวงพรให้เจ๊ ไป เอามา
ไป
งั้น บอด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  งั้นบอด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 
เฮ้ยสตาร์ทไม่ติดเอาไงวะ
เออ
ต้องดูหัวเทียนแล้ว
เออเออ เดี๋ยว เออเออ เออ ได้ไหมได้ไหมไอ้คอยเออ เออ
สงสัยต้องเปลี่ยนคันว่ะ
ทำไมอ่ะ
หัวเทียนเยอะเลย
เฮ้ย
เอาไงอ่ะ
เอาไงอ่ะมึงก็ต้องตรงไปก่อน
ขัดเอาขัดเอา
เออเออเออ เออ เออ
ไปเก็บหัวเทียนก่อน
ไป
หัวเทียนรุ่นนี้ยาวดีจังวะ
เฮ้ย เออทำไม
งั้นบอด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 
จัดให้จัดให้
เออเออเออ
ลักษณะจะไม่ใช่หัวเทียน
เออดูให้ดีนะดูให้ดี
ไอ้ขุน
เออ
งานใหญ่แล้ว
ทำไมอ่ะ
ไม่ใช่หัวเทียน
อะไรอ่ะ
สายไฟไหม้ดำปีเลย
โอ้ย
ต่อสายตรง
มึงต่อเลยมึงต่อเลยมึงดูเลย
กูเคยทำให้แตงมาก่อน
เออมึงให้เต็มที่เลยเพื่อน
แดงเข้าแดง
เออ
เหลืองเข้าเหลือง
เออ
ดำไม่เอาดึงออก
เฮ้ย อะไร มึงดึงอะไรออกไปเนี่ย
ดึงสายไฟออก
โอ้ย
สายดีไปออก
เงียบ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 
นะ ไปโรงแรมกับเจ๊ก่อนนะ
เฮ้ย มึงเป็นมึงเป็นปะเนี่ย
มือมา
เออไอชอนมึงเหมือนไอชอนวะ
เสียงท่อไม่ใช่น้องยวน
เออกูนึกว่าไอชอน้
ไอ คนขี่ตาย
กูไม่ถนัดขี่
ไป
กูขับเองกูขับเอง
เฮ้ยลง
แข่งเราจะเริ่มเลย
เฮ้ยเรื่องอะไรลูก
กูแพ้ลง
เงี้ย รถเลี้ยวซ้าย รถเลี้ยวขวา เฮ้ยสวนทางกันแล้วเฮ้ยสวนทางกันแล้ว รถเลี้ยวซ้าย รถเลี้ยวขวา รถตรง รถขึ้นสะพานรถลงสะพาน เจอทางลูกรัง
ไปเร็ว
เดี๋ยว แก
อะไร
ขี่เปียก
เดี๋ยว
ขี่อะไร
ไป
ไป
เออ
ไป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 
ไป
แม่ ในที่สุดพระเจ้าขุนเจ้าขอนก็